ผมคำผัดโยธาภักดีครับเป็น อัน เจ้าโคกหนองนา อันอำเภอมัญจาคีรีของเฮาครับ เฮ็ดเป็นสวนหยังเกาะ ปลูกพืชปลูกหยังปลูก ผักปลูกข้าว แล้วก็ปลูกต้นกล้วยปลูกหยังพอได้ขายกินผลผลิตของมันคือ เอากล้วย โดนๆไปแล้วเพิ่นก็มี แม่ค้ามาเอากล้วยอยู่สวนครับแล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงหยังก็ พอได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกิน ยามพี่น้องมา ยามมาเยี่ยมสวนนะครับไปเบิ่งข้างในว่าปลูกอิหยังแหน่ปลูกผักปลูกหยังกินได้ครับ ข้างในครับผม <coughs> ครับตั้งนี่ก็มีไผ่หวกครับไผ่หวกที่ เป็นปีรอบปีมันตกได้ ความชุ่มชื้นลงมามันก็เกิดเป็นนอเป็นหยังมาเฮ็ดหน่อไม้ใส่ถุงใส่อัดปิบใส่หยังไว้ท่า อันนะครับม่วงอันนี้ ปลูกในสวนในนี่ในโคกหนองนาเฮานี่แหละครับ แต่ละอันปีก็ รอผลผลิตจากมัน กับทางนี้ก็มีต้นกล้วยต้นยางนาปลูกไว้เพื่อว่า อันยางนานี่ ปลูกไว้เพื่อว่าเพิ่นว่าสิกินเห็ดมีเห็ดมีหยัง ก็เลยว่าปลูกต้นไม้เพื่อเป็นเสื้อเห็ดไว้ครับเอาว่างเสื้อเห็ดละโงกไว้น้ำเหงาน้ำหยังมันอันนี้ก็คือข้องใส่ไก่ ปล่อยปลาปล่อยหยังครับ เลี้ยงปลา ข้องใส่ไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงหยัง ข้องใส่ไก่ลงไปหาอันให้หน้าครับให้หน้าปลูกเขา ครับมาทางที่ก็มีกล้วยครับปลูกกล้วยเป็นครับต้นยางนาต้นสัก ปลูกไม้เศรษฐกิจครับผม ปลูกไม้เศรษฐกิจไว้ถ้าเพื่อลูกถ้าหลานงามประมาณจัก ถ้าจะเจ้าของอายุบ่ยั่งก็จิไว้ผู้ละลูกหลานง่ายมากจังไปนั่นครับอันนี้ก็เป็นบักพร้าวน้ำหอม ปลูกไว้น้ำคลองใส่ไก่ปลูกไว้ตามยิ่งตามหนังมันครับ เพื่อที่ได้ มีน้ำมีหยังเลี้ยงต้นมันไว้ครับ ปลูกไว้พี่น้องแต่ซุ่มมัน พ่อค้าแม่ค้า มันก็มาเอาประจำครับตอนนี้มันก็ กล้วยกำลังออกปีหลายแต่มีพี่น้องมาหายามกัน มาเอาไปมกปลากับมีเด้อครับมีเยอะแยะเลย หลายหลาย ครับทางนี้ห้องหน้า มาดำหน้าทางนี้อันเพิ่นโตกาแล้วเพิ่นบ่ทันได้อัตราเนี่ยกำลัง เอาน้ำลงสีดำหน้าต่ออยู่ครับนี่แล้วทางมันทางโขกทางนั่นแล้วก็สิลงมากในหน้า ข้างที่ก็เลี้ยงปลาข้างสา ครับมีสานี่คือสาโคกหนองนาที่ขุดในโครงการของเฮา แต่ว่ามันอยากหกจังน้อยแหละครับเพราะว่ามัน ว่าใครได้มาดูแลอยู่จ้าเลิกประมาณ6 เมตร 50ครับมีปลาบิ๊กโตมีปลาบึกมีปลาตะเพียนแต่ก็มีปลานิ่นครับกำลังใหญ่ แต่ประมาณเป็นกิโลเป็นหยังแล้วล่ะตัวปลาก็ได้ ทางนี้ก็เป็นสา น้องนี่ก็ใส่สำหรับ เพื่อไว้ถ้าน้ำก็ใส่หน้าเขาครับหน้าเขาข้างล่าง ทางปล่อยปูปล่อยปลาไป ปลาต้นยางนาครับได้อันมันซื้อพันธุ์เพิ่นมาเพิ่นว่า อยู่ใต้โคนมันเพิ่นว่างเสือเฮ็ดละโงกไว้แล้วก็เลยรอถ้า อันนั้นครับปลูกมาได้2 ปีกว่าแล้วครับเกือบ3 ปีแล้วล่ะ ก็เลยต้นประมาณนี้แหละครับมันก็อุดมสมบูรณ์ดีอยู่กำลังงาม กับเป็นกล้วยเป็นหยังกันเตรียมกันอยู่ครับทางนี้ต้นสักกับปลูกพร้อมๆกันแหละครับแต่ว่ามันเป็นต้นไม้ยืนต้นที่ยืดโตเร็วมันก็เลยสูง กำลังงามทางผลต้นม่วงก็ได้กินหมากกินผลแล้วครับต้นความภาคภูมิใจที่ผมได้เฮ็ดได้นั่นปลูกมา ผมเห็นต้นไม้งาม เจริญเติบโตได้ไว้2-3 ปีได้ขนาดนี้ผมก็ดีใจครับผมเพราะว่าต่อไปข้างหน้าก็คิดว่าอยาก ให้มันมีเห็ดมีหยังเกิดขึ้นเพื่อว่าต่อไปก็อยากแกงเห็ดดูหน้าเจ้าของสินะครับอยากเห็นจังซี่ล่ะครับป่าไม้ ปกคลุมใหญ่ๆ ถ้าลูกถ้าหลานเบิ่งยามนั้นก็พอได้ว่าอันพ่อปลูกไว้ถ้าแต่สมัยหุ่นครับผม
และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน